อ่ะ งั้นกูเริ่มเลยนะ สิ่งที่กูอยากให้มึงสองคนช่วยเนี่ยมีอยู่สองอย่าง หนึ่ง ไอ้จอร์จ กูอยากให้มึงไปเอาสมุดบันทึกความฝันของตริน ในห้องบราเธอร์มา มึงยังพอติดสินบนน้าเริงได้อยู่ใช่ปะ
ได้สบายมาก
สองนาย กูอยากให้มึงอ่ะช่วยหาเทปซ้อมละครปีติน ที่มาสเตอร์โจถ่าย เทปน่าจะถูกเก็บอยู่ห้องเก็บของชมรม ส่วนกู จัดการเรื่องรูปเอง เดี๋ยวกูฝากเชมซีล็อกนอกโรงเรียน เดี๋ยวคุยกับเชมเอง
เอ้า แล้วทำไมคนที่คุยกับเชเอมไม่ใช่กูวะ
มันใช่เวลาไหมเนี่ยไอ้จอร์จ
เอาเป็นว่าตกลงตามนี้นะ ถ้าได้ของครบเมื่อไหร่เนี่ย ค่อยนัดคิวกันอีกที